เรามาดูกันนะครับ เซียนพีมไม่อยู่ครับวันนี้คุณพ่อเซียนพีมนะครับ
แทนครับเข้าเวรแทนครับ
คุณพ่อเซียนพีมครับ
ตัวจริงไม่อยู่ ตัวสำรองมาลงแทน
เอาดีๆนะครับลงลง YouTube นะครับ <laughs>
หลายตัวครับนะอย่าขวางครับ อย่าขวางครับนะ อย่าขวางครับนะ
โอ้โหครับโอ้โหดูครับ
ว่ามันมาป่วนกูชัดๆเลย
อย่าขวางครับนะ น่าจะเบาอยู่เจ๊
เฮ้ย เดินไปเหยียบคันเพื่อนซะแล้ว อืม
ปลาปลาอะไรวะเนี่ย
ปลานิลป่ะ
อืม ไม่เห็นตัวเลยเฮ้ยดูเฮ้ย
เฮ้ยมันเบามันตัวใหญ่นะ
เออ เด็กตักเขาเอง เด็กตักปลาผมเลย
เฮ้ยถ่ายคลิปอยู่ไปตักได้ยังไงเรา
บังบังบัง ตัวนี้ตัวใหญ่ ยาวสามเมตรอะ
เฮ้ยโอ้
โอ้ยใหญ่เว้ยตีแล้วกว่า
โหใหญ่อะ
เอานี่ลูก
โอ้
นี่ลูกใจเย็นลูก
เย็นๆนะลูก โอ้นี่คือคุณคุณพ่อเซียนพิมพ์นะครับ <laughs>
วันนี้มาลงแทนตัวจริงเขาไม่มา ตัวจริงเขาไม่อยู่
สี่โลห้าได้นะครับในตอนนี้ครับ
โอ้สี่โลห้าแล้วครับเนี่ยอืม
เดี๋ยวจะขึ้นมาสองเดี๋ยวจะขึ้นมาสองโลเนี่ยใส่กระเป๋าไม่กลับบ้านเลย
เล็ก
สู้เลยนะ
ตัวเล็กมันสู้นะครับตัวเล็กมันสู้นะครับ
นี่ขึ้นมาให้เขาเห็นได้แล้ว โอ้ เฮ้ยมีไซส์มีไซส์มีไซส์
ทางนั้นทางนั้น
<laughs> โอ้ท้องเป่งเลยอ่ะ
แต่มันกินของพี่ยามบ่อยๆไง
เหรอ
หางหางไอ้ตันตึกมันตับ
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่แดกเป็ดกูตบก็ทีนึง เปล่าต้นเตน กูตัวอ้วนจังวะ
เออตัวอ้วนเลย
เยี่ยมนี่แบบ
กินมันกินมันเข้ามุมปาก
คันเบ็ดญี่ปุ่นนะครับ
คู่อ่ะสาม
สวิงเอ็มสวิง
ตัวมันก็ไม่ใหญ่นะบาง
ตัวใหญ่หายาก ดูสวยสวย
โอ้ ไปสวยๆนะครับ
เอาใส่กระเป๋าเอาใส่กระเป๋ากลับบ้านไหม สวยได้สวยได้สวย
ตายเลย
ผมว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยว เพราะมันหลุดสวยมาก
เฮ้ยลากเข้ามาง่ายจังวะเอาตัวใหญ่
เฮ้ย
ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่บังถ้าถ้าลากเขามามาง่ายเนี่ย
กำลังใจแล้วกันนะ
เด็กสวิงน้าน้าว่างอยู่นะน้าน้าตักเขาก่อนครับน้า น้าตักเขาก่อนนะ น้าน้าสวิงเร็วนะ
กูจะตกหลุมนี่แหละ
<laughs> ตกมาไม่รู้กี่คนแล้ว ผมก็ตกไปแล้ว
ไม่มีใจไหมนะครับ
ใส่นี่มันไซส์สี่โลนี่หว่า
เออ เฮ้ย
อืมยังได้อยู่นะ
อืมโอเคโอเค
ได้อยู่นะ เอาอันดับสองไป
น้ำสองไม่มีค่าเลยที่นี่
<laughs>